สำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำครับ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ คลิปนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ทีมงานเฮามาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วก็ นี่แหล้วแนวเพิ่นมัก หางเขื่อนอุบลรัตน์พี่น้อง น้ำก็เริ่มลดลงแน่แล้วเด้ หาตึกสอนยอดแหเสร็จแล้วบัดนี้ บรรยากาศแนวมักไหม บรรยากาศสุดยอดพี่น้อง เอารถอยู่ในลงไปอยู่ในน้ำมั้งเนี่ย โอ้ เพิ่นอยู่ ว่าอันนี้ แผงโซลาร์เซลล์เพิ่นมา คือมาเสียอยู่ในน้ำจังซี่เนาะ เห็นบ่ บรรยากาศพี่น้องสุดยอดเลยครับ คือลงไปเลิกแต่เฒ่าผีปอบ ได้มีแนวได้บ่เถาะ หอยเอาแต่หอยขม หอยหงาย หอยแครงบ่เอา มีแนวถืกบ่น้อง ลงไปหว่านอีก มันอยู่ตื้นโพดบ่
บาทแรกตรงนี้
ของบ่ บ่มีน้ำดอกเนาะ หว่านง่ายบ่
หญ้า
หญ้าแล้วหลาย นี่ครับทีมงานเฮามา
ถืกบาทหนึ่ง
ต้นอันนี้ ต้นอันนี้ว่ามันหญ้านี่ ต้นอันนี้
เป็นของ 10 ผู้แล้วบาทเดียว
ปลาหยัง
ปลาตะเพียน
ปลาตัว หว่านต้องหา ย่างหาตอแล้วอย่าหว่านเดา ย่างเหยียบตอหว่านเลย
ย่างไปย่าง แต่ว่าลำหันแล้วค่อยย่าง โอ้ย พูดแล้วมิดเลยบัดนี้
ได้อยู่ว่าติ พ่อใหญ่นั่นลงไปได้หยังวะท่าน
ได้หอย
โอ้ย
หอย
ใหม่จากรถสดจากเขื่อนอุบลรัตน์ พ่อใหญ่อ้วนเราลงไปงุ้มบักหอยพะนะพี่น้อง สุดยอดเนาะ บรรยากาศบ้านเพิ่นนี่จังได๋มันได้ดีแต่ ก็เป็นบ้านนี่เนาะ เฮาเหลียวเห็นเนาะ เฮาขี่มาทางสันอัน ทางอัน ไอ้สกายวอล์กนั่นไหม ที่นี่โนนสังอิหยังนั่นไหม ที่ขึ้นมาจากอุบลรัตน์ไหม เฮาเหลียวเห็นก็สิเป็นบ้านนี่แหละ สถานที่เพิ่นเหมาะคักครับ แต่ว่ายาม โอ้ เนี่ยมันเป็นเขื่อนเนาะ น้ำมันบ่ขึ้นอีกดอก มันก็สิมี พอแต่ล้นสปริงเวย์แล้วมันก็สิไหลของมัน ล้นสันเขื่อนบ่ล้นดอกครับ บ่ท่วมบ้านเพิ่นดอก นี่ครับโนนบ้านเพิ่น นี่ครับ เราทำการแสดงอยู่นี่เด้อ มื้ออื่น แต่มื้อแลงเป็นคิวของปฐมบันเทิงศิลป์ กำลังตั้งฮ้านครับ น้ำมันใสบ่ว่าสร้างหนุ่ย มันเห็นขาคนบ่ มันเห็นขาคนย่าง ย่ำย่างลงไปหว่านน่ะ
โอ้ยางน้ำเหี่ยงโอ้ตาติ้นแล้วเนาะ ยางยองค่อยได้ไหม
<laughs> ยองไปวันมันถือต่อน้ำส่วนหนึ่ง
เป็นรัดเมียวจะบ้านไปด้วยไปย่างเสือ พูดล่ะ
ยังหวามหวามไปเลยติ
เฮ้ยพูดล่ะย่างไปบ้านตอนสุดท้ายพูดล่ะ
ลงไปโลดบ่เลิกดอกโอ้ยหวานตื่นโพด
โอ้เดี๋ยวขับแล้วนะติดได้พอดี
โอ้ยอาบนี่แล้ว
เดี๋ยวแล้วไปเปลี่ยนผ่าเร็วเลยเนี่ย
เออ อาบนี่แล้วสิไปอาบหยังในโรงเรียนในวัดน่ะ ไม่หยัง ตามต่อ รูปปากด้วย
ขอสักช็อตหน่อยขอสักช็อตหน่อย
แจ็คสีได้บ่ได้รูปปากด้วย บ่คล่องตีแล้วนี่ โอ้ยแผนมันวานไงบ่
บ่ได้อย่างเลยนะอานั่น พอป่าบ่ได้แล้วบ่ได้
เออ คือเว้ยคือเว้ย ปลาหยังพอ ปลาหยังพอสั่ง
เอาไปเอ็ดไปเอ็ดตายมื้อน่ะ
ปลาเปียกปลาหลาด คือปลาสลิดเด้แต่ว่าบ่แม่นมันมีจุดดำ
โอ้ยามขึ้นมาบ้านได้คักนั่นแหละ
ใส่หมองเป็นเปลี่ยนใส่หมองเป็นเปลี่ยน ปลาหยังเอาหมูเจ้าเอิ้นปลาหยังเอา ข่อยบ่จักซื้อมันเด้อนี่ วางลงเนี่ย
ตายมั้ย
แต่ว่าเป็นมันคืออันคือปลาอีกาบ่แต่มัน มันคือมีลายอยู่นี่บ่
กินได้บ่ได้
ได้แล้วเนาะปลาน้ำจืด
โอ้ย
มันบ่มีแนวผิดดอกปลาน้ำจืดน่ะ
ปลาอย่างเนาะ
ปลาหยังพี่น้องเอิ้นว่าปลาหยังครับนี่บ่ฮู้เด้อผู้ขาบ่ฮู้คือกัน ขนาดคนตึกแหหาปลาครับนี่ยังบ่ฮู้ว่าปลาหยัง
เอาหมู่บ้านสิ
ปลาอะไรเนี่ย
บ่
เอาคือมาถ่ายรูปให้ใน Google
ไปเบิ่งนี่
มันปลาโอ้ยบ่ปลา
มันยังไงผมไม่
ปลา
เฮ้ยปลาหยังปลาเกือบ
ปลา บ่ได้
อันนี้
ตัว
มันมีอันนี้บ่เดี๋ยวมันมีปลาตีนอยู่นั่นเนี่ยน่ะ
โอ้ย
อันนี้ปลา
โอ้ย กูสั่งนี่เนาะ
ปลาเตียวเตี้ยน่ะ
อ๋อตัวใหญ่พร้อมนี่ของเราได้อะ
น้ำจะมาผัดกันวะ
ปลาอะไรนะ
มันมาเป็นครูไม่สร้างหน่วยไปว่านกลมถือพอดีวะ เขียวเลยวะ
โดดใส่พุ่น
ถ้าเอาไปตัวเดียวมันผ้าคูเอาต้องเอาไปทั้งสองแหละถูกต้อง
โดดใส่ผมบนได้บ่ ปลาเลย เนี่ยทางเนี่ยกลางมันโค้งๆเนี่ย
ผมจะดูว่าปลาอะไร
ซุ่นตีว่าหันเมื่อสร้างหน่วยซุ่นอยู่บ่
ใส่เลยดิมันโดดเหี้ย
เอาตีเอาคือกระโดดได้ปะ
ปลากาเนี่ยเอามา เพราะวานถือมันโดดใส่เลยดิ
ปลานี่คือกระโดดพี่น้อง
บอกป่ะโจ
ต้องเลยเหรอ
ปลาขาว
ต้องคือไปเป็นปวกเป็นบัวเป็น
ตำแจ่วยามมื้อแลง
ปลาขาวตำแจ่ว
ปลาอะไรนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอีพ่อ
โอ้ เจ็บเมีย
ใช่ปลาขาวครับ
ชื่อว่าหยังเอา ปลาแปลกประหลาด
ปลาเสือพ่นน้ำ
เออ แม่น
เออ
โอ้ย เป็นตาย้าน
แม่น แม่น ปลาเสือพ่นน้ำอีหลี
ปลาเสือพ่นน้ำที่มันพ่นน้ำปุ๊บ
เออ แม่น แม่น
กินอาหารมันพ่น
พ่นใส่แมงใส่หยังนั่นแหละ
โอ้ อันมื้อนั่นน่ะ
เออ นี่แหละ
ปลาเสือพ่นน้ำ
อร่อยไหม ทำอะไรกินได้บ้าง ปลาเสือพ่นน้ำ
ปลาเสือพ่นน้ำเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง
ที่ทอดอร่อยมากเหมือนปลาสลิดบางบ่อ
มีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยม
ดีนะเป็นบางบ่อ ไม่บ่อเดียวกัน
กินแล้วได้ กินได้
ปลาเสือพ่นน้ำ
แต่ต้องให้หมอดูสักตัว กินได้
เสียงเรือหาปลาพี่น้อง เสียงเรือหาปลา
ปลาสลิด
ปลาอันเอฟซีเอามาให้พายุปรากฏอันมีโตงามไหม
มาคู่กันตัวกับแม่
เขาเจ้าไปใส่ยังไง ใส่ลอบใส่อันนี้เนาะ
จะกดครั้งดิ
บ่คังดอก บ่ใหญ่ปานใด
ผมบ่เสียบ บ่เสียบ กินได้ หาอีปลาตัวน้อยก็เสียบเสียบเลย ตัวน้อยใหญ่กี่น้อยฉี่เลย
โอ้ ผมมาเดี๋ยวด่างปลาซิวมาใส่อยู่
ขนาดหัวน้อยใหญ่ ใหญ่เงียกใหญ่นั่นละ
อันนั้นหักหัวถิ่ม
โอ้ ด่างผมมีดิ ผมมาด่างไปดิ มาใส่บ่
เอาด่างปลาซิว
นี่ด่างไอ้นั่นดิ
6 เซนน่ะผมมี 6 เซนผมมี
ด่างไอ้
กลางเลยแล้ว ใส่เลยแล้ว
อ๋อ ด่างผมมี
ด่างไอ้พ่อแหลมดิ
ผมก็มี ผมมาอยู่ 6 เซนผมอะ
เออ นำพ่อแหลมมี
เชี่ยว เชี่ยวคือจังเด็ด
ลาวอยู่ไส คนอยู่ไสบัดนี้
เชี่ยวให้ไป ไปบ้านเฮียไป
ผู้ใด
นี่แหลม
ลาวอยู่ไสบัดนี้
มึงรู้บ่ ลาวสวนบ้านใดอะ มายกเรือลงไป เดี๋ยวพ่อพายให้
เออ
ตัววาน
ไปว่านพุ่นเหรอติ
วานน่ะมันวานบ่ยากหรอก เพราะอันนั้นติดต่อน่ะ ไอ้งม
เย็ดไว้เย็ดติดอยู่ไหน
ติดต่อเลยติ
ติดต่อผู้ใดงม เอาอีแม่นตัวแล้วคนวาน
เอาด่างมาใส่เนี่ย เอาด่างมาใส่เนี่ย ล้อเนี่ย ล้อหลักเนี่ย
โอ้ย ใส่กลางด่างก็ได้ล้นแล้ว
เอาลีได้เนี่ย
ไปเอามาตัว
กลางด่างได้แก้วเลยแหละ
ถึงอยู่แล้วล่ะ มื้ออื่นนั่นน่ะ ทีมงานเฮา
7 เซนก็ถึงเนี่ย
ใบชะพูอะ ขั่ว แกงคั่วหอยขมน่ะ
ไปว่านแหไหม เออ แม่นแม่น ปลามันขึ้น ปลามันขึ้นสูงๆ เนาะ ยามคืนเนาะ
มาบ่มีไฟอยู่ดิ น้ำลึกอะ
บ่มีไฟก็บ่มืดนี่ ไอ้น้อง คันโล่งๆ แบบนี้บ่มีไฟก็บ่มืดเด้
มาบ่
เอามา มา มา สิมานำบ่ ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน